ก้อนหินไม่ว่าจะหนักแค่ไหน ถ้าเราไม่แบกมันก็จะไม่หนักค่ะคำพูดที่ไม่ดี ถ้าเราไม่เอามาใส่ใจ เราก็ไม่ทุกข์ค่ะ นี่คือสิ่งที่นะคะเราสามารถที่จะปล่อยวางสำหรับนะคะลมปากของใครบางคนที่มากระทบนะคะโสตประสาทหูของเรา ถ้าเรานะคะไม่เก็บเอามาใส่ใจในคำพูดที่ไม่ดีเหล่านั้นคำพูดเหล่านั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่ในทางกลับกัน คนที่เป็นเจ้าของคำพูด เขาจะได้รับผลของการใส่พลังงานในการพูดของเขาด้วยตัวเขาเอง เพราะนี่คือกฎของธรรมชาติ ดังนั้นนะคะเรามีหน้าที่ที่จะดูแลในส่วนของทวาร5ทั้งตาดูหูฟังนะคะลิ้นลิ้มรสจมูกไว้หายใจกายไว้สัมผัสและเพิ่มมาในเรื่องราวของจิตแห่งความรู้สึก ถ้าเราระมัดระวังดูแลให้ดีนะคะชีวิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยความสุขค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป